Vector กระสุนเจล ศูนย์เล็ง กล้องเล็ง Green Dot ไฟสีเขียว ปลอกเก็บเสียงมีไฟ มีปุ่ม safety ใส่กระสุน ใส่ซองกระสุน พร้อมยิง